สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาแล้ว ชัชชาติโชว์วิสัยทัศน์ แก้น้ำท่วมกรุงเทพ ชี้ต้องแก้ตั้งแต่ระบบท่อและสูบน้ำ ไม่งั้นอุโมงค์ก็ไร้ประโยชน์ ชัชชาติโชว์วิสัยทัศน์แก้น้ำท่วมกรุง ชี้ต้องเอาใจใส่ทำทั้งระบบนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในนามอิสระแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ความว่า เมื่อวานตอนค่ำ หลายๆพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ฝนตกหนักมาก โดยเฉพาะในเขตย่านเศรษฐกิจ สีลม สุขุมวิท สาทร หลายพื้นที่มีฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สูงถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณฝนหนักมาก หลักการระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร คือระบายลงท่อระบายน้ำ ลงสู่คลอง และออกแม่น้ำเจ้าพระยา ในพื้นที่ต่ำ ต้องมีระบบปิดล้อม และใช้เครื่องสูบน้ำทำการสูบน้ำออก มีระบบอุโมงค์ยักษ์ในบางจุด เพื่อเป็นทางลัด ช่วยพาน้ำไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วขึ้น และมีแก้มลิงในบางพื้นที่ เพื่อชะลอน้ำให้เข้าสู่ระบบระบายน้ำช้าลงการแก้ปัญหาน้ำท่วมจึงต้องทำทั้งระบบตั้งแต่เส้นเลือดฝอย คือระบบท่อระบายน้ำ การสูบน้ำ การดูแลขยะ ไปจนถึงเส้นเลือดใหญ่ คือระบบอุโมงค์ยักษ์ การขุดลอกคลอง การดูแลระดับน้ำ ประตูน้ำ เมื่อเช้าผมออกไปดูพื้นที่ที่น้ำท่วมเมื่อคืน บริเวณสุขุมวิท ห้าสิบสาม กับสุขุมวิท ยี่สิบหก คุยกับน้องๆพนักงานกรุงเทพมหานคร พบว่ามีขยะจำนวนมาก มาติดที่ช่องระบายน้ำในถนน ทำให้น้ำระบายไม่ได้ และเกิดน้ำท่วมขัง ต่อให้มีอุโมงค์ยักษ์ใหญ่ขนาดไหน ถ้าเส้นเลือดฝอยอุดตัน น้ำไปไม่ถึง อุโมงค์ก็ไม่มีประโยชน์การแก้ไขปัญหาเส้นเลือดฝอยเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญ มันอาจจะไม่ได้น่าตื่นเต้น เหมือนการทำโครงการก่อสร้างหมื่นล้าน แต่มันคือหัวใจในการแก้ปัญหาของกรุงเทพมหานครในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วม สัญจร สาธารณสุข การศึกษา สิ่งที่สำคัญคือความเข้าใจและเอาใจใส่ในการแก้ปัญหาครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ